สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราได้ออเดอร์พิเศษมาเป็นเข็มขัดกับสายนาฬิกาครับผม โดยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังวัวแท้นะครับ สีทูโทนครับ สีชมพูฟ้าครับ เป็นสีของ OSK ครับ หลังจากที่วันก่อนเราได้ทำตัวเข็มขัดออกมาแล้วนะครับ หลายๆ คนชอบใจครับ รอบนี้เราก็เลยได้ออเดอร์พิเศษจากคนพิเศษมาครับ ตัวนี้นะครับเราจะทำออกมาเป็นหนังแท้สีทูโทนที่ไม่มีขายในท้องตลาดครับ รายละเอียดต่างๆ เราก็จะจัดสรรขึ้นมาหาค่าเฉลี่ยให้มันพอดีกับตัวของครับ อย่างเริ่มกับตัวเรือนแรกก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นตัวสายนาฬิกานะครับ ซึ่งจะมีขนาด 22 20 กับไซส์ 20 18 ครับ ทั้ง 2 เรือนเนี้ยก็จะเป็นตัวเรือนที่เป็นตัวเอกลักษณ์เฉพาะครับที่ไม่มีขายในท้องตลาด เราก็เลยจัดการทำขึ้นมาให้นะครับ โดยเราจะไล่ลูปความหนาทำความสะอาด แล้วก็จัดการเปลี่ยนฐานให้กับพี่ลูกค้าครับ เนื่องจากว่าสายเก่าหมดแรงหมดสภาพไปแล้ว เนื่องจากว่าอันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวสายเหล็กซึ่งมีน้ำหนักมาก ส่วนอันที่2ครับก็จะเป็นตัวสาย PU กับสายผ้าครับ ซึ่งมันก็ค่อยเปื่อยไปในที่สุด ตัวนี้เป็นของสะสมครับ แต่ถ้าทำออกมาดีๆเนี่ยน่าใส่มากครับ เราก็เลยจัดการทำความสะอาดครับ แล้วก็จัดการเปลี่ยนประกอบให้ โดยหนังวัวที่ร้านเรานะครับ จะเป็นหนังวัวแท้ครับ เราสามารถใส่โดนน้ำโดนฝนลุยได้เต็มที่เลย เขาจะไม่เหม็นเปื่อยครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวเรือนที่พี่ลูกค้าได้มาจากรุ่นพี่อีกทีนึงครับผม สภาพเนี่ยก็สวยงามดีอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าเก็บไว้นานครับ เราก็เลยทำความสะอาดให้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนสาย หลังจากที่เราวางประกบเปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นได้ว่าตัวเรือนเนี่ยสวยอยู่แล้วครับ พอจับคู่กับสายสวยๆเข้าไปก็ยิ่งสวยเข้าไปอีก ตัวนี้เราประกอบเสร็จเราจะลงไขปลาวาฬให้นะครับ แล้วเราก็จะเจาะรูครับให้พอดีกับข้อมือของพี่ลูกค้าครับ ซึ่งรายละเอียดของพวกนี้ครับ หลายๆท่านส่งของมาครับ จะเป็นนาฬิกา แว่น กระเป๋า โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์สำคัญครับ เราจะดูแลให้เป็นอย่างดีครับ เพราะของทุกชิ้นของลูกค้าเนี่ยเป็นของสำคัญมากๆ เราก็จะดูแลจัดการให้ครับ โดยของพวกนี้จะอยู่กับผมคนเดียว อย่างตัวนี้ครับเป็นตัวหัวครับที่เป็นหัวเข็มขัดแล้วก็เป็นปลายมีด ตัวนี้พี่ลูกค้าอยากจะให้ทำเข้าคู่กับตัวสายครับ เราก็จะต้องปอกหนังตรงช่วงระยะต้นของใบมีดครับ เพื่อจะได้เสียบเก็บเข้าไปได้ แล้วเอาหนังวัวเนี่ยมารองรับ เวลาทำออกมาแล้วตัวมีดจะไม่แทงทะลุออกมาครับ ส่วนด้านปลายเนี้ยเราจะบั้งหลบเอาไว้ให้มันพอดีกับตัวหัวงา ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังครับ ยึดเดือยทะลุเอาไว้ เวลาใช้แล้วก็จะเกี่ยวได้ หนังก็จะไม่ฉีกขาดครับ แล้วก็เข้าเซตกันได้เป็นอย่างดี ตัวนี้เน้นใส่กางเกงยีนครับ สวยงามมากๆ เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆลูกค้านะครับ ที่เอาของสวยๆมาให้เราได้จัดการทำ แล้วก็พวกนี้ครับ ใครอยากได้แบบไหนสามารถดีไซน์เองได้ด้วยนะครับ เราก็จะทำขึ้นมาให้ตรงความต้องการ ส่วน OSK ตรงนี้เราไม่ได้ใช้มือเขียนนะครับ เป็นการยิงเลเซอร์ครับ เราจะเอาตัวหนังเนี่ยครับผมมาหาระยะที่ต้องการกับตัวหนังสือ แล้วก็ยิงเลเซอร์ลงไป หลังจากนั้นแล้วก็จะติดอยู่อย่างนั้นเลย ไม่ต้องกลัวเขาหลุดเลือนหายไปครับผม ตรงนี้ก็จัดการให้เรียบร้อย พี่ๆมารับไปแล้วถูกใจเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณครับ